ดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมารีวิว Honda City นะคะตัว 1.5S ปี 2017 นะคะตัวนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียง 70,000 กว่าโลนะคะราคาตั้งขาย 410,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ตามหานะคะรถบ้านราคาดีไมล์น้อยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะไปเดี๋ยวเอมมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้นะครับเป็น Honda City นะฮะ 1.5S ปี 17 สีดำนะ สีเดิมโรงงานเลยนะรถมีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ไม่มีชนหนักจมน้ำนะฮะกับสีก็ไม่มีแน่นอนนะฮะเป็นรถตลาดอีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะที่อยากจะแนะนำนะฮะให้ลูกค้าเนี่ย เอาไว้เป็นทางเลือกนะฮะสำหรับคนที่กำลังเล็งดูนะฮะหารถใช้งานนะฮะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะฮิตตลอดกาลเลย Honda City เครื่องยนต์ 1,500 นะคะในส่วนของตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ สวยงามมากๆเลยกระจังหน้าโครเมียมนะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านล่างเป็นกระจังหน้าสีดำรังผึ้งนะคะป้ายทะเบียน 6กไก่สศ8834 กรุงเทพมหานครก็สวยงามเลยนะใครชอบคันนี้นะคะก็ติดต่อหาเอมี่ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อ เป็นล้อกระทะนะคะมีฝาครอบนะคะเพราะว่าเป็น 1.5S เนอะ S นี่ก็คือตัวล่างสุดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะคะของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกัน สำหรับคันนี้นะคะด้านในก็สวยงามนะเป็นพวงมาลัย สีดำนะคะทรงสปอร์ต เท่ๆเลยนะคะมาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะเป็นตัวเครื่องเล่นนะคะ CD FM AUX วิทยุนะคะแล้วก็แอร์นะคะอนาล็อกปรับมือนะคะเกียร์ออโต้ เบาะนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่ สีดำนะคะ นี่เลยนะคะสวยงามมากๆนะคะใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่นะคะก็แนะนำเลยนะตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Mode แล้วนะคะปุ่มตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Eco Mode เนาะ นะคะสวยงามนะคะเดี๋ยวพาชม ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับออกต่างจังหวัดสบายๆเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc ค่ะ นะคะ นี่เลย Honda City 1.5S นะคะได้เป็นตัวไฟท้าย LED นะคะแล้วก็ คิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะสวยงามมากๆเลยนะ ที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบอกเลยว่ารีบมาชมได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะมาเดี๋ยวพาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับตัวนี้เลยก็ค่อนข้างกว้างนะคะกว้างขวางใหญ่นะคะเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะนะคะ นี่ค่ะยางอะไหล่นะคะถุงข้อมูลแม่แรงเรามีให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะคะสำหรับตัว City 1.5S ปี 17 คันนี้นะคะ สีดำ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะเราชอบตัว Honda City 1.5S นะคะปี 17 ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะคะ ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากจ้า